อันนี้ก็ behind the scene นะคะ เบื้องหลังการทำงาน ปิดเพลงหน่อยค่ะ เดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์ ปิดไปเลยค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่รถ Fortuner
อืม
อันนี้ถ่ายได้ไหมคะ
ได้ครับ
อันนี้อยู่กับคุณพี่
ยูครับ
ยูนะคะ พี่ยูเป็นลูกค้าประจำไหมคะ หรือว่า
ยัง
เพิ่งเคยมาครับ
เพิ่งมาครั้งแรก
อ๋อเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ first time ครั้งแรกของพี่
โอ้ เขียนเยอะเลย
ยู
ฮะครั้งแรกเพิ่งเคยมาเลยครับ
แก๊ส
อ๋อ แล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกใช้บริการที่นี่คะ
เห็นในเน็ตครับแล้วก็เขารีวิวค่อนข้างดีแล้วก็ใกล้บ้านก็เลยลองมาดูครับ
อืม ประทับใจอะไรคะ ถึงได้ตัดสินใจมีประโยคไหนที่ตัดสินใจ
รู้สึกว่าพี่เขาให้ข้อมูลค่อนข้างลึกดีครับบางทีเรื่องที่เราไม่รู้ก็รู้เยอะขึ้นครับ
ดูข้อมูลแล้วโทรมา รู้เยอะขึ้นนะคะ พี่ยูช่วยยกตัวอย่างหน่อยว่า อะไรที่พี่ไม่รู้อะค่ะ มีอะไรบ้างที่พี่ได้จากข้อมูลจากพี่เสิร์ช
ก็เรื่องของพวกไอ้ รางหัวฉีดแก๊สหรือไม่ก็พวกเกี่ยวกับ
อืม
หัวเทียนอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีรายละเอียดลึกๆข้างในที่แบบเรารู้แค่เผินๆแล้วพอมาคุยกับพี่เขาก็รู้สึกว่ามันได้ข้อมูลที่ลึกขึ้น
อืม
ประมาณนั้นนะครับ
ทำให้เราแบบสามารถ ดูแลรถตัวเองได้
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้คือพี่ยูไม่ทราบ ทราบแต่เผิน
ทราบแค่เบื้องต้นครับเผินๆแต่ว่า
ๆอืม
เราก็เพิ่งมารู้อะไรที่มันลึกขึ้น
อื
ครับจากพี่ช่างอีกทีหนึ่ง
ม อืม นะคะ ก็อะไรนะพี่ยูถามพี่เสิร์ชว่าอะไรนะเมื่อกี้หนูนั่งอยู่ข้างใน
เนี่ยอันนี้ตอนนี้เปลี่ยนแก๊สเสมอกันแล้วนะ ตอนนี้นะ
ครับ
เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนเสร็จละ ไม่รู้สึกว่าเปลี่ยนเลย เพราะว่ามันผิดเยอะแต่เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการวิ่งก่อนนะ
ใช่พี่ตอนแรกมันรู้สึกว่าตอนมันตัดแก๊สอะมันจะมีอาการสะอึกหน่อยนึง
สะดุ้งสะดุ้งสะอึกอันนี้เรียบแล้วแต่เดี๋ยวต้องลุ้นนะลุ้นคอยปลอมคอยแท้อีกทีนะ
ตอนแรก มีปัญหาอะไรคะพี่ยูตอนแรก
ครับ รถสะอึกครับรถมันสะอึกเวลารอบตัด
รถเส ตอนนี้เรากำลังค้นหาอยู่นะคะ วันนี้รถสะอึก Fortuner นะคะ สะอึก แล้วก็อะไรนะพี่ยู
เครื่องอืดครับเครื่องอืดกับสะอึกสองอย่าง
เครื่องอืด เป็นมานานยังคะพี่ยู
เพิ่งเป็นได้ประมาณ3 สัปดาห์ครับ
ก็เป็นมา3 สัปดาห์แล้วก็เลยเริ่มหาข้อมูล
ฮะ
ว่าจะเอารถไปทำที่ไหน
อ่าฮะใช่ครับ
คิดว่าเป็นเพราะแก๊ส
คิดว่าเพราะว่าลองสับน้ำมันแล้วมันวิ่งปกติครับ
ตอนจับน้ำมัน ตอนนั้นขวัญนั่งอยู่ข้างในนะคะ แล้วแอดมินนั่งอยู่ข้างในพี่ยูบอกว่า แบบฟังรีวิวแล้วมันมีฟังคลิปใช่ไหมคะว่าวิ่งเหมือนน้ำมัน
อ่าดูจากใน
รีวิว
Google ครับ search ตอนแรก search แล้วก็มาเจอร้านแล้วก็เห็น ไล่อ่านรีวิวอะครับก็คือจริงๆเช็คมาหลายร้านแต่ว่าร้านเนี้ย ผมชอบตรงที่ว่าเขามีลูกค้าท่านหนึ่งเขาให้ข้อมูลว่า วิ่งแก๊สแล้วได้ feel เหมือนน้ำมันเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากได้อารมณ์นี้บ้าง
ใช่ค่ะ
ครับก็เลยมาลองครับ
ก็เลยมาลองนะคะ ก็คือว่า วิ่งใครที่จริงๆก็เป็นความเชี่ยวชาญของที่นี่เลยนะคะ คือทำให้วิ่งแก๊สเหมือนน้ำมันเลย นะคะ ซึ่งพี่ยูก็ได้เกิดปัญหา คือวิ่งน้ำมันไม่เป็นไรวิ่งแก๊สแล้วสะดุดพี่ยูก็เลยสันนิษฐาน
ใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นข้อสันนิษฐานที่เป็นจริงว่ามันเกิดจาก อันนี้เรากำลังวิเคราะห์นะคะพี่เสิร์ชวิเคราะห์ว่ายังไง
ไม่ใช่วิเคราะห์ตอนนี้กำลังปรับจูนแก้อยู่เปลี่ยนหัวเทียนไปแล้วหัว
กำลังเช็คอยู่ครับ
เปลี่ยนหัวแทน
เทียนไม่น่าจะไม่ดี
หัวเทียนไม่ดี
แล้วก็ น่าจะปลอมด้วยแหละ
หัวเทียนไม่ดีแล้วก็ปลอมนะคะ
พวกนี้บางทีหัวเทียนปลอมมันจะรอดวันวันนี้สักพักก็ลวนใหม่ มีเยอะครับบางทีหัวฉีดคุณภาพไม่ดีใช้ได้ครึ่งวันอีกครึ่งวันมีปัญหาก็มี
อ๋อ
คันที่มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่วันนั้นน้องชายก็มาที่อยู่ในคลิปเนี่ย
อืม
เขาวิ่งเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีอ่ะ
อืม
เปลี่ยนจาก001มานะไม่พูดชื่อในนี้แล้วกัน ก็เปลี่ยนอุปกรณ์ให้ไปหมดละก็จบละจบปัญหาแล้วละชีวิตสบายแล้วหายห่วงไปละ
สรุปแล้ววันนี้คำถามก็คือว่าถ้า Fortuner สะอึกสะดุด วิ่งอืดนะคะ ถ้าเป็นปัญหาส่วนใหญ่ก็จะเกิดจาก
ก็ทำอะไรไม่ถูกครับเขาทุกวิศวกรก็ออกแบบมาให้มันรถมันใช้งานได้ตามนี้ตามนี้ถูกไหม
อืม
ทุกอย่างมันลงตัวคราวนี้เราก็มีหน้าที่แค่ทำทุกอย่างให้เหมือนที่เขาถูกออกแบบมาแล้วแหละ
อืม
อะไรที่มันไม่ถูกก็พาให้มันถูกแค่นั้นก็จบนะครับ
เยี่ยมค่ะ ก็คือพี่เสิร์ชก็สำหรับรถของบ้าน
คือต้องอ่านเนี่ยต้องอ่านต้องวิเคราะห์ว่าตอนนี้ระบบรถตอนนี้ system มันดีไม่ดียังไงมีปัญหาอะไรบ้างที่ติดค้างอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
พอเรารู้ปั๊บเนี่ยเราก็สามารถจะทำให้ ไอ้ส่วนนั้นที่มันไม่ตรงให้มันกลับมาตรงได้ถูกไหมครับหลักการก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอกไม่ยากเย็น
ค่ะ
ที่มันยากเย็นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร <laughs> เข้าใจป่ะ
อืม
แล้วคนทำที่ทำไม่สำเร็จก็เพราะไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ว่าคิดว่าตัวเองทำมันถูกแต่จริงๆอ่ะพอมันไม่ได้อ่านไม่ได้เข้าใจหรือไปลงลึกไปดูมันก็เลยไม่ถูกพอไม่ถูกมันก็เลยไม่ได้รับการแก้ปัญหาถูกไหมเพราะเราหาปัญหาไม่เจอ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
สำหรับคันนี้ก็คือเบื้องต้นเนี่ยเราเปลี่ยนหัวเทียนให้แล้ว
ใช่ก็เนี่ยพอเปลี่ยนเสร็จรถก็เดินเรียบแล้วเนี่ยแต่ก่อนนี่เดินถ้าไม่เดินกระตึกกระตึกเลยล่ะอันนี้นี่ใส่เกียร์นี่ใช้แก๊สแล้วนะ
เดินเรียบแล้ว
ตอนนี้เป็นแก๊สแล้วนะน้ำมันไม่ต้องคุยแล้วถ้าเป็นแก๊สนิ่งได้ขนาดนี้น้ำมันก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับโอเค
ระวังรถพี่
เดี๋ยวเราไปไล่ดู
แล้วก็พี่ยูบอกว่าอะไรนะน้ำมันใช่ไหมวิ่งทำไม เติมน้ำมันคนอื่นเติม
น้ำมันอืดวิ่งแก๊สอืด
มาเติมทีหลังไม่เขาบอกว่าอะไรนะเติมน้ำมันทีหลัง
อืด อ๋อหมายถึงว่าเติมแก๊สครับเติมแก๊สแล้ว
แต่เขา เติมแก๊สก่อนเขา
อ๋อ
คันอื่นเต็มเต็มก่อน
อันนั้นน่าจะเป็นจากวาล์วครับวาล์วแก๊สของเราเนาะมีปัญหาที่ว่าตัววาล์วลิ้นข้างในมันเปิดได้ไม่เต็มที่
อืม
เสิร์ชบอกว่าเป็นที่อาจจะเป็นที่วาล์วหรือไม่ก็เป็นที่หัวจ่าย
มันไม่สะดวก ใช่ครับอาจ ไม่ค่อยเป็นที่หัวใจว่าเป็นอะไร
ตอนนี้ก็มาดูคอยเหรอคะพี่เสิร์ช
ตอนนี้คอยก็คอยยังมันใช้ได้ก็เลยปล่อยยกให้จำเลยไปก่อน <laughs> แต่ดูทรงแล้วไม่โอเคไงแต่มันวิ่งได้ไงเข้าใจป่ะ
อืม ก็รอก่อน ก็วิ่งไปก่อนถ้าเกิดมีปัญหาอีกก็ค่อยมา
เดี๋ยวมีปัญหาก็ว่ากันไงแต่ดูทรงแล้วแบบดูทรงกับราคาแล้วมันไม่น่าใช่ไง ถ้ามันถูกขนาดนี้ผมไปซื้อมาใช้แล้วล่ะ มันต้องมีแต่ว่ามันดูแปลกๆอยู่ แต่หัวเทียนอ่ะนั่นมีโอกาสเป็นมีปัญหาสูงนี่เป็นหัวเทียนแล้วเลยหายเลยนะรถวิ่งเรียบแล้ว
อืม
นี่เราวิ่งแก๊สนะครับนี่วิ่งแก๊สอยู่
แล้วเรื่องที่เขาเติมน้ำมันรถช้าล่ะคะพี่เสิร์ชจะแก้ไขไหมเออเติมแก๊สแล้วช้า
เติมแก๊สแล้วช้าก็น่าจะเป็นที่ multivalve อ่ะคิดว่านะเป็นที่
มันติวา
multivalve ที่ถังนะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นมาจากเหตุสาเหตุนั้นนะเพราะว่าตัวในถังอ่ะในถังใน multivalve มันจะมี check valve อยู่แล้วที่แก๊สมันเข้าแต่ทีนี้มัน check valve มันใช้บางทีมันก็มีปัญหาได้
มาก่อนเสร็จทีหลังรถ
เติมก่อนเติมมาเข้าก่อนแต่ว่าเขาเติมเสร็จไปแล้ว
ฮะ รถเขาฟอร์จูเนอร์เหมือนกันเหรอคะหรือว่ารถใหญ่เหมือนกัน
ไม่ครับถึงรถยี่ห้ออื่นนะครับ
ยี่ห้อไหนก็เหมือนกันแหละถังมันเหมือน
แต่ว่ารถใหญ่เหมือนกัน
ก็มีทั้งรถใหญ่รถเล็กครับ
กัน
อืม
แค่สงสัยว่า
ของเราจะใช้เวลานานอืม
เขาเติมยอดเนี่ยเขาแซงเราไปแล้วเขามาทีหลังเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมยอดก็เยอะกว่าเรา
ใช่
อืมอันนี้ก็เป็นไม่ได้เคยคิดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้สังเกตแต่ว่าเราลองสังเกตดูซิว่าของเรามันนานเกินไปไหมแต่ว่ารวมๆแล้วตอนนี้คือรถมีปัญหาแล้วก็มาหา
ยังไงวิ่งเหมือนน้ำมันแล้วนะ นี่ขนาดจูยังไม่ออกซอยเลยเนี่ย แต่จุดระเบิดอ่ะเดี๋ยวอาจจะต้องปรับปรุงเพิ่มเนาะผมไม่ค่อยมั่นใจ
ติดแก๊สมากี่ปีแล้วคะพี่โย
คนนี้ซื้อมือสองมาก็ตั้งแต่ได้รถมาที่เช็คในเล่มก็ประมาณ10บวกบวกครับ10 11ปี
ตอนที่ซื้อมาก็เป็นมือสองแล้ว
ใช่ครับติดแก๊สมาแล้วเขาติดมาตั้งแต่เขาออกป้ายแดงเลย
แล้วก็ ติดแก๊สมาด้วย <laughs> ออกไปแดงปุ๊บติดแก๊สปั๊บเลยเจ้าของเดิมแล้วพี่ยูใช้มากี่ปีแล้วคะฟอร์จูเนอร์
ใช่ครับ ใช้มาประมาณ4-5 ปีครับ
เจ้าของใช้อีกก็รวมแล้ว10 ปี
ซื้อต่อเขาโดยตรงหรือว่าซื้อผ่านเต็นท์
ซื้อต่อโดยตรงครับเป็นลำดับที่สองฮะ
โอเค
ของเล่ม ก็
ซื้อจากเจ้าของเลย
รวมอยู่ที่ผมแล้วรวมอายุรถทั้งหมดก็ประมาณ11 ปีอะครับประมาณ
ก็ฟอร์จูเนอร์ติดแก๊สมา11 ปีแล้วแต่ว่าเรื่องแก๊สไม่ได้มีปัญหานะคะอ่า
ไม่มีครับใช้ได้ปกติ
ใช่แต่ว่าต้องแต่ว่า
มันวิ่งไม่ออก มันวิ่ง
อ่าครับ
วิ่งไม่ออก
ไม่ได้
วิ่งอืดมันจะอืดเวลาแซงเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่
เพราะเทียบกับน้ำมัน
มาแล้วนะเนี่ย แซงมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวอุปกรณ์อื่นหม้อต้มมันเก่าแล้วถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็มาอัพให้
ก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยก็ได้พี่
ไปกินข้าวก่อน
อะไรที่เห็นสมควรจัดการได้เลยผมไม่ได้ติดปัญหา
<laughs> เดี๋ยวกินข้าวก่อน
ได้ได้
เดี๋ยวทำให้ช่างเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวผมไปกินข้าวแต่ว่าตอนนี้ผมวางแก้งานปัญหาของพี่ให้แล้วว่ามันผิดตรงไหนเนี่ยผิดหลายตรงอันนี้พาเข้าฝั่งอยู่เป็นไงไม่กระตุกนะรถเรียบนะ
ครับ ไหนไหนไหนๆก็มาแล้วเอาให้ได้
ส่วนแท้ปลอมไม่เป็นไรเดี๋ยวว่า
เยอะที่สุดก่อนแล้วเดี๋ยวถ้า
แท้ปลอมเดี๋ยวผมไล่ไปเดี๋ยวเจอเองอันไหนมันไม่ดีก็ออก ไล่ไปทีละอันเดี๋ยวก็เจอ
ได้ครับ
แต่บางคันมันสภาพมันไม่ไหวขนาดบกคันนี่มาไม่ไหวเลยเมื่อกี้โอ้โหแต่ก็วิ่งกลับไปได้ละ
ก็เอาให้พอได้เยอะ
วิ่งได้เหมือนเดิมแล้ว
พอได้เยอะที่สุดก่อนแล้วก็อะไรที่
อันนั้นเขาต้องไปหาตังค์ไงเพราะว่าของเขาต้องรถบรรทุกแล้วมันใช้เงินเยอะ
อืม
เนี่ยเออะไรนะ
ดีขึ้นพี่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นเลย
กริป เร่งได้ละ
แต่ถ้าสบายใจก็เดี๋ยว
ป้าอย่าขับสไตล์นักแข่งสิคะขับ
ค่อย
อย่าขับสไตล์นักแข่งสิขับ
ไม่จะเทสรถไงว่าเขาต้องการดูกำลังใช่ไหมถูกป่ะว่ามีไหม
อันนี้จะขับสไตล์นักแข่งนะ
คือรถเวลามันออกตัวแล้วมันพุ่งไปเนี่ยมันต้องใช้พละกำลังเยอะพอรถมันหนักไงเข้าใจไหมมันต้องใช้พลังแล้วช่วงนี้มันก็โหลดเราก็สามารถเช็คโหลดได้ว่าไหวไหม
พอๆนะ ขับเหมือนกัน <laughs> ครับ ใช่ใช่พี่ อ่าฮะ
อยากลองวันนี้ไปขึ้นเขา
ผมยิ่งขึ้นเขายิ่งอืดเลยพี่
ไม่ลูกค้าผมขึ้นเขาได้หมดเลยนะครับมีลูกค้าผมไปรับ
ล่าสุดผมไป
VIP พวกแก๊ปพรีเมียมอ่ะเขาพาไปขึ้นไปเขานู่นเลย
ล่าสุด
ขึ้นไปอะไรนะเกาะช้างเลย
ล่าสุดไปภูทับเบิกใช้เกียร์ต่ำแทบตาย
อืม
นี่ไล่เดี๋ยวไล่ระบบ
เป็นไงบ้างคะน่ากลัวไหมภูทับเบิก
เนี่ย
ไม่ครับ
เหยียบแล้วพุ่งเลยเห็นไหมอันนี้แก๊สนะอันนี้แก๊สอยู่นะ
เห็นเพื่อนสงสัยเพื่อนเพื่อนไป
กลัวแค่กำลังรถอย่างเดียว <laughs> ตอนนั้น
อ๋อเห็นเพื่อนไปตอนหน้าหนาวบอกร้องไห้เลยกลัวตาย
ไม่ธรรมดาครับแต่ว่าแค่กลัวกำลังรถตัวเองมันไปไม่ไหวแค่นั้น
อาจจะวันนั้นมีพายุมั้งอืม
เพราะว่าต้องใช้เกียร์ตัวนี้มันไม่มีตัวทดด้วย
ผมใช้ผมใช้เกียร์ขนาดเกียร์ขึ้นเขายังอืดเลยพี่
อาจจะมีพายุช่วงนั้น อืม
มันจะมีรุ่นแรก
ต้องสับน้ำมันวิ่งอย่างเดียว
มันจะมีเกียร์ขับสี่ มันจะใช้โลได้กรณีที่จะขึ้นช้าแล้วชัน มันจะมีตัวทดอยู่ ลง L เลยขึ้นเลย
นะ ลง L ลากรอบยาวเลยพี่
ถูกลากขึ้นไปเลย4,000
แล้วยิ่งเจอแบบพวกที่
3-4,000 นะ
ชาวบ้านตัดหน้าหน่อยให้เราต้องเบรกอ่ะโอ้โห
ห้ามหาเลนโล่งๆโล่งๆแล้วส่งไปเลย
เริ่มรอบใหม่เลย
เวลาจะใครอย่าไปให้ใครมาขวางอ่ะให้โล่งๆก่อนแล้วก็ส่งขึ้นไปเลย
ชอบเจอแบบว่าพอส่งขึ้นเนินแล้วพอจังหวะลงเนินเจอชอบเจอชาวบ้านนะพี่
เจอพอดี เจอพวกใช่ไหม
โผล่มาเราก็ต้องทดรอบใหม่
ส่วนตอนลงเราก็ใช้เกียร์ต่ำเอาไว้จะได้ engine brake มันจะได้ช่วยลดได้แล้วตอนขึ้นต่อมาจะได้ขึ้นต่อเนื่อง อันนี้ทำตามนี้ทำเบื้องต้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนหม้อต้มแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาได้อีกทีหัวฉีดคุณ ที่เปลี่ยนมาก็เดี๋ยวใช้แบบนี้ไปก่อน
ครับ
นะครับ กล่องถ้ายังไม่เปลี่ยนเดี๋ยวก็ใช้ไปก่อนเดี๋ยวมี
ก็ฝากพี่เสิร์ชลองดูก็ได้พี่ว่า
เดี๋ยวตอนนี้
อะไรที่
อันนี้ได้แล้ว
เห็นควรว่าควรเปลี่ยนก่อนเลย ในช็อตแรก แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมรอบหน้าเขาว่ากันอีกทีก็ได้แต่เอาที่แบบพี่คิดว่ามันควรจะเปลี่ยน
อันนี้คือพามาวิ่งแล้วอันเนี้ย
ก่อน ก็จัดได้เลย ไม่มีปัญหา
อันนี้พุ่งแล้วนะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน
พี่ยูสายเที่ยวนะคะพี่ยูสายเที่ยว
ประมาณนั้นแหละ
ถ้ารถมีอะไรเนี่ยพี่ยูก็จะไม่สบายใจ
เดือนละครั้งครับส่วนใหญ่ผมออกต่างจังหวัดเดือนละครั้ง
ก็ถือว่าเยอะนะคะเดือนละครั้ง
ขับเล่นครับ
พี่ยูสายเที่ยวนะคะก็ มีช่องไหมพี่ยู
ไม่มีครับ
ไม่มีเที่ยวอย่างเดียวไม่ได้ทำ vlog
ไม่ครับ
ก็คือว่าพี่ใครที่เป็นสายเที่ยวนะคะแล้วก็ใช้ Fortuner ด้วยนะคะใช้รถใหญ่ ก็สามารถทักช่างเสริฐมาได้นะคะรถมีปัญหาก็คงไม่สบายใจกันนะเนาะถ้ารถมันกำลังไม่ถึง เราก็อยู่ไกลบ้านเราด้วยเนาะเราก็ต้องถ้าเป็นอะไรขึ้นมา
ครับ ปัญหาแบบว่าเสียอะไรกลางทาง
อันนี้ก็เข้าสู่หน้า หนาวแล้วนะคะจะเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะ ก็ใครที่เตรียมตัวแคมปิ้งนะคะ ก็ควรจะเอารถมาดูแลเช็คสภาพก่อนตั้งแต่เนิ่นๆนะคะจะได้รู้เป็นอะไรจะได้ ทยอยแก้นะคะ จะได้ไม่ต้องจ้างรถลากกลับมา <laughs> นะคะก็ อันนี้ก็สำหรับใครที่สนใจ เดี๋ยววันนี้ขอเช็คเป็นไงบ้างพี่เสริฐคุยไหม
ไม่ทำงานอยู่
อันนี้ก็ค่อนข้างจะเคร่งเครียดนิดนึงนะคะเพราะว่ามี หลายตัวที่ต้อง take care อันนี้ก็ขอบคุณพี่ยูนะคะที่ให้เกียรติเราได้ดูแลนะคะแล้วก็คิดว่าจะได้ดูแลพี่ยูแบบ
ครับ
ไม่อยากเจอบ่อยอยากให้ลูกค้าแบบไปเที่ยว
ไม่ค่อยเจอกันบ่อย
<laughs> อยากให้มาแล้วก็เคลียร์ปัญหาแต่ถ้าบางคนนะคะอันนี้ไม่ใช่พี่ยูนะคะบางคนที่เขาอาจจะ
ถ้ามันเข้าลูปแล้วก็ไม่เจอกันบ่อยหรอกพอมันทุกอย่างมันเข้าที่แล้วมันก็คือเสียตาม
ใช่ ที่
lifetime อุปกรณ์มันนานอุปกรณ์มันนานกว่าจะเสียแต่ละชุด
จริงผมชอบ จริงๆผมชอบนะพี่เพราะว่าผมไปทำรถอะไม่ว่าจะเป็นทำเครื่องทำอะไรอะถ้าช่างที่แบบว่าเราโผล่ไปอีกเนี่ยช่างจะชอบพูดว่ามาทำหาอะไรมาทำอะไรอีกเนี่ยมาทำไมบ่อยๆอย่างเงี้ยผมชอบนะ
อืม อืม
ดีกว่าช่างบางคนที่แบบเอาวันนี้ทำอะไรอีกล่ะทำอะไรอีกล่ะแม่งมองเหมือนแบบไอ้เหี้ยไอ้คุณจะเสียตังค์อีกแล้ว
<laughs> มันเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเนาะแต่ว่า
<laughs> ใช่ครับ
รถมันซื้อมานานแล้วมันก็ต้องตรงนั้นตรงนี้
เข้าใจ ทำผมอยากทำให้มันจบๆไปเลยจะได้ใช้ได้แบบยาว
จุกจิกจิกจิก ใช่ ใช่ค่ะ
ขับได้แบบนี้นะปิว
ๆไม่ต้องระแวง
ปิวปิวแล้วแบบนี้นะปิวปิวแบบนี้นะ
สบายแล้วพี่ยูเตรียมตัวเที่ยวแล้ว
ผมมันนิดๆหน่อยๆผมก็ระแวงพี่เพราะว่าผมใช้การออกต่างจังหวัดเยอะ
ใช้จริงจัง ใช้จริงจังก็ดูแลเขาดีๆ
ใช่ใช้จริงจังแล้วก็ออกต่างจังหวัดจะได้สบายใจ
แต่ผมก็เพิ่งไปช่วงทริปจบไอ ไปใต้มา ไปใต้มาก็ขับไม่ค่อย
อืม
อันนี้ไม่แท้เขาเลยเนาะ
สนุก ใช่ครับพี่
ถ้าไม่แท้เลยเนี่ยก็จะได้ทำพันสูก็500,000อ่ะ
ครับ
500,000 โลเราคุยกัน อีกครึ่งหนึ่งอีก200,000 กว่าโลค่อยทำถึงตอนนั้นเราวางมันยันคือเราก็ใส่เดี๋ยวใช้ตัวนี้ไปก่อนโอเคชุดนี้หมดแล้วชุดหน้าเดี๋ยวก็ซื้อดีกว่านี้ได้เทพกว่านี้ได้ 400 500ใส่เข้าไปคอย
ได้พี่ แล้วเดี๋ยว
ถ้าซื้อแล้วชัวร์เดี๋ยวเราใช้ไปก่อนถ้ามันยังไม่อาการกระตุกสะดุดย้อนกลับมาก็ใช้ไปก่อน
ค่อย เดี๋ยวค่อยขอละ
ถ้าอาการมันตึกตักตึกตักเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยซื้อดีๆใส่ไปเท่านั้นแหละ
ได้ครับ
ซื้อเดี๋ยวนี้นะหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยแล้วเวลาเขาปลอมเขา
อ๋อพวกนี้ ไอ้พวกนี้เราจับจากอาการใช่ไหมพี่
ใช่ดูอาการก่อน
อ๋อ เราไม่ได้มองว่าต้องถึงไมล์เท่าไหร่แล้วค่อยมาเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่พูดถึงว่าระบบถ้าเป็นระบบหัวเทียนอ่ะถ้ามันเป็นหัวเทียนที่เราใช้ประจำเรารู้เราจะรู้ lifetime มันประมาณหนึ่งถ้าของที่เราเคยใช้ถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
เออใช้แบบนี้ set up ปรับจูนแบบนี้แบบเนี้ยมันผลลัพธ์มันจะมาเข้าใจเนาะ
อืม
เออแต่ถ้าอยู่ของก็ไม่ใช่ของผมอะไรผมก็ตอบไม่ได้เลยถูกไหมเออ
เพราะว่าก็ต้องถามเพราะว่าบางคนก็จะบอกว่าครบ10,000โล20,000โลเหมือนเราเปลี่ยนพวกกรองแก๊สพวกอะไรอย่างนั้น
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นส่วนใหญ่หัวเทียนอ่ะขี้หมูขี้หมาหรือว่าเปลี่ยนให้ผมว่า40,000ต้องได้
ครับ
นะฮะแต่อนาคตแต่ก็ลงตามคุณภาพที่มันให้มานะผมไม่ได้เป็นคนผลิตนะ
ครับเข้าใจพี่
เออแต่ถ้าเป็นหัวเทียนที่ผมเคยใช้จากแจแปรอย่างนี้พวกนั้นมันใช้ได้นานจริงๆ นะครับแต่คราวนี้เดี๋ยวนี้มันอย่างว่าบางตัวมาผลิตในเมืองไทยด้วย ราคา entry มันก็อาจจะทำคุณภาพมันไม่ได้สุดๆเออ
จับจากความ จับจากความ
ถูก
รู้สึกดีที่สุดใช่ไหมพี่
ถูก เออจริงๆมันต้อง test หาเอาเออ ทำไมรถญี่ปุ่นยังเป็นที่ยอดนิยมเพราะว่าเขายังรักษาคุณภาพของเขาได้อยู่ไง
ครับ
เออ นี่เป็นจุดแข็งของเขาอยู่ นะครับ
เล็กดีขึ้นเยอะ
เออเนี่ยผมเหยียบแซงได้เลยเนี่ย
ตอนแรกกว่าแม่งจะ แรงได้ กลัวโดนชนตูด
แต่รถมันด้วยรถที่มันหนักอะนะมันก็ไม่ใช่แหมจะขับเอาปิว
อ่าเข้าใจรถมันหนัก
<laughs> มันก็ไม่ใช่นะ
ใช่ใช่
ล้อก็เบลอเบล่า <laughs> มันก็พุ่งอะระดับหนึ่งอะเออ แต่ว่าจะให้มันพุ่งกระฉูดเลยก็แต่ก็เป็นบางคันนะบางคันก็เครื่องดีมากๆกันนะเดี๋ยวนี้จูนหมดแล้วครบหมดแล้ว
ยอด โอเค วันนี้ก็ 0894559195 นะคะ ช่างเสริฐไอเดียแก๊สค่ะนวมินทร์133 เข้ามา 100 เมตรนะคะ ฝั่งซ้ายก็จะเจอป้ายนะคะ โอเค ใครมีคำถามก็ฝากคำถามไว้ได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเอามาถามให้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ